เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอเดียดีๆ ที่เปลี่ยนโลกเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าความคิดสร้างสรรค์เป็นเหมือนพรสวรรค์ที่แบบบางคนก็มี บางคนก็ไม่มี แต่จริงๆ แล้วนะครับ มันคือทักษะที่เราทุกคนฝึกฝนกันได้ วันนี้แหละครับ เราจะมาลองปลดล็อกศักยภาพในการสร้างสรรค์ที่ซ่อนอยู่ในตัวเราไปด้วยกัน คำถามยอดฮิตเลยนะครับ บางคนเกิดมาก็ครีเอทีฟเลยหรือเปล่า บอกตรงนี้เลยครับว่า ไม่ใช่เลย ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยไม่ใช่เวทมนต์นะครับ แต่มันคือกระบวนการที่มีขั้นตอนมีวิธีคิดที่เราเรียนรู้กันได้ เดี๋ยวเราจะมาทลายความเชื่อนี้ทิ้งไป แล้วมาดูกันครับว่าจะเริ่มสร้างไอเดียใหม่ๆ อย่างเป็นระบบได้ยังไง และนี่คือภาพรวมทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจกันก่อนว่า การคิดเชิงสร้างสรรค์จริง ๆ แล้วมันคืออะไร จากนั้นจะไปดูกันว่าไอเดียดีๆ มันมาจากไหนได้บ้าง แล้วก็จะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือสุดเจ๋งที่ชื่อว่า Scamper ต่อด้วยการเอาไปใช้แก้ปัญหาที่ดูเหมือนจะแก้ไม่ได้ และปิดท้ายด้วยการสร้างบรรยากาศที่เอื้อให้ความคิดสร้างสรรค์มันเกิดขึ้นได้จริง ๆ ครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆ ก่อนที่เราจะไปแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ได้เนี่ย เราต้องเข้าใจตรงกันก่อนครับว่า การคิดเชิงสร้างสรรค์ที่พูดกันเนี่ย หน้าตาของมันเป็นยังไงกันแน่ จริง ๆ แล้วนะครับ สมองของเราเนี่ยมีวิธีการคิดอยู่ 2 โหมดหลัก ๆ เลย โหมดแรกเรียกว่า divergent thinking หรือการคิดแบบแตกแขนง นึกภาพตอนที่เรากำลังระดมสมอง คิดไอเดียออกมาเยอะ ๆ แบบไม่มีกรอบ นั่นแหละครับ ส่วนอีกโหมดคือ convergent thinking หรือการคิดแบบรวบยอด อันนี้คือการใช้เหตุผล ใช้ตรรกะมาวิเคราะห์ เพื่อเลือกทางที่ดีที่สุด ซึ่งการแก้ปัญหาที่ work จริง ๆ เนี่ยนะคะ เราต้องใช้ทั้งสองอย่างนี้คู่กัน คือต้องคิดให้กว้างๆก่อน แล้วค่อยมาเลือกทางที่ใช่ที่สุด แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยไม่ใช่แค่การคิดอะไรแปลกๆ ใหม่ ๆ แล้วจบนะ ไอเดียที่ดีจริง ๆ มันต้องใช้งานได้จริง มีประโยชน์และสร้างคุณค่าได้ด้วย ยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆ เลยก็คือแบรนด์กระเป๋า Freitag อะครับ ที่เขาเอาผ้าใบคลุมรถบรรทุกเก่าๆ ที่ไม่มีใครเอาแล้ว มาทำเป็นกระเป๋าแฟชั่น ที่ทั้งทน ทั้งเท่ นี่แหละครับ คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบเลย คือทั้งใหม่ ทั้งมีประโยชน์ แล้วก็สร้างมูลค่าได้มหาศาล และนี่คือข่าวดีที่สุดของเรื่องนี้เลยครับ ความคิดสร้างสรรค์เป็นทักษะที่เรียนรู้และพัฒนาได้ ไม่ได้เกี่ยวกับว่า IQ ต้องสูงหรือเรียนจบอะไรมาเลยนะ ทุกคนสามารถฝึกให้ตัวเองมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นได้จริง ๆ ครับ มันเหมือนการฝึกกล้ามเนื้อเลย ยิ่งฝึก ยิ่งแข็งแรง โอเค พอเรารู้แล้วว่าความคิดสร้างสรรค์คืออะไร คำถามต่อมาก็คือ แล้วไอเดียดีๆเนี่ยมันมาจากไหนกันล่ะ จะบอกว่าจริง ๆ แล้วแหล่งกำเนิดไอเดียมันอยู่รอบๆ ตัวเรานี่แหละครับ แค่เราต้องรู้ว่าจะมองหามันที่ไหน โดยทั่ว ๆ ไปเลยนะครับ ไอเดียดีๆ มักจะถูกจุดประกายขึ้นมาจาก 5 แหล่งนี้แหละครับ 1 เลยคือ ปัญหาที่เราเจอในชีวิตประจำวัน 2 คือความท้าทายที่เราอยากจะเอาชนะ 3 คือความฝันถึงสิ่งที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ 4 คือความหลงใหลในสิ่งที่เราชอบมากๆ และสุดท้ายคือสถานการณ์คับขัน ที่บีบให้เราต้องคิดนอกกรอบเพื่อหาทางรอดนั่นเองครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะรอคอยกันแล้ว นั่นก็คือเครื่องมือที่เอาไปใช้ได้จริง เราจะมาทำความรู้จักกับเทคนิคที่ชื่อว่า SACMPER กันครับ บอกเลยว่าเป็น framework การคิดที่ทรงพลังมากๆ SCAMPER เนี่ยมันเป็นตัวย่อของ 7 คำถาม ที่จะมาช่วยกระตุ้นให้เรามองสิ่งเดิมๆ ในมุมใหม่ๆ ครับ คิดซะว่ามันเป็นเหมือน checklist มหัศจรรย์สำหรับปลุกไอเดียก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกไปทีละตัวพร้อมตัวอย่างกันเลยครับ เริ่มที่ตัวแรก S substitute หรือการทดแทนครับ ลองตั้งคำถามว่าเราจะเอาอะไรมาใช้แทนของเดิมได้บ้าง ตัวอย่างที่ชัดเจนสุดๆ ในยุคนี้เลยก็คือ การใช้ AI มาเป็นผู้ประกาศข่าวแทนคนจริงๆ ไงครับ ซึ่งมันเปลี่ยนวงการสื่อไปเลย ต่อมาคือ C combine หรือการผสมผสานครับ คือการเอาของสองอย่างที่ไม่น่าจะเกี่ยวกันมารวมกันเพื่อสร้างอะไรใหม่ๆ ที่มันเจ๋งขึ้น เช่น การรวมโรงพยาบาลเข้ากับรีสอร์ทกลายเป็น wellness destination ที่ได้ทั้งการรักษาพยาบาลและการพักผ่อนไปในตัว ตัวที่ 3 adapt หรือการดัดแปลงครับ ตัวอย่างนี้สุดยอดมากเลยนะ คือการเอาลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัล ที่ปกติก็คือขยะดีๆ นี่เอง มาดัดแปลงทำเป็นดอกไม้จันทน์หรือพวงหรีด โอ้โห คือเปลี่ยนของที่ไม่มีค่า ให้กลายเป็นของที่มีความหมาย แถมยังสร้างรายได้ได้อีก ต่อไป M modify หรือการปรับเปลี่ยนคุณสมบัติบางอย่าง เช่น หน้าตา ขนาด หรือสีสัน แบรนด์ศรีจันทร์นี่คือตัวอย่างชั้นครูเลยครับ จากแป้งผงหอมในกระปุกแบบโบราณ พอปรับโฉม packaging ให้ดูทันสมัยเท่านั้นแหละ กลับมาฮิตถล่มทลายในกลุ่มคนรุ่นใหม่เลย ตัว P put to another use คือการนำไปใช้แบบอื่นครับ เรื่องราวของยาไวอากราเนี่ยเป็นตัวอย่างที่คลาสสิกสุดๆ เลย คือจริง ๆ แล้วยาตัวเนี้ยถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อรักษาโรคหัวใจ แต่ดันไปเจอผลข้างเคียงที่คาดไม่ถึง ก็เลยถูกเอาไปพัฒนาต่อจนกลายเป็นยาอีกตัวที่โด่งดังไปทั่วโลกซะงั้น มาถึงตัว E eliminate หรือการตัดออกครับ ลองคิดดูว่าถ้าเราตัดส่วนประกอบสำคัญบางอย่างทิ้งไปเลยจะเกิดอะไรขึ้น การช้อปปิ้งออนไลน์นี่แหละครับ คือคำตอบที่ชัดที่สุด คือการตัดหน้าร้านออกไปจากสมการ จนเกิดเป็นโมเดลธุรกิจแบบใหม่ที่ทั้งเร็วและประหยัดกว่าเดิม และตัวสุดท้าย R rearrange หรือ reverse คือการจัดใหม่หรือทำกลับด้านครับ แนวคิดห้องเรียนกลับด้านหรือ flip classroom เนี่ยใช่เลย จากเดิมที่นักเรียนต้องมานั่งฟังเลคเชอร์ในห้อง แล้วกลับไปทำการบ้าน ก็สลับกันเลยครับ คือให้ไปดูวิดีโอเรียนมาก่อนจากบ้าน แล้วใช้เวลาในห้องเรียนมาถกเถียง แก้ปัญหากันแทน เป็นการเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้ไปอย่างสิ้นเชิง ตอนนี้เรามีเครื่องมือเจ๋งๆ อยู่ในมือแล้วนะครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาเอาไปลุยในสนามจริงกันแล้ว เราจะมาดูกันครับ ว่าจะเอาความคิดสร้างสรรค์พวกนี้ไปใช้จัดการกับปัญหาที่มันดูยากๆ หรือดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ในชีวิตจริงได้ยังไง ก่อนอื่นเลย เราต้องรู้ก่อนว่าปัญหาที่เราเจอเนี่ยมันเป็นประเภทไหน ซึ่งหลักๆ แล้วมันแบ่งได้ 4 แบบครับ 1 คือการแก้ไข คือซ่อมของที่พังอยู่ 2 คือการป้องกัน คือหาทางไม่ให้มันพังตั้งแต่แรก 3 คือการปรับปรุง คือทำให้ของดีๆ มันดียิ่งขึ้นไปอีก และสุดท้ายที่ท้าทายสุดๆ ก็คือ การพัฒนา คือสร้างอะไรใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย การรู้ว่าเรากำลังสู้กับปัญหาแบบไหนเนี่ย เป็นก้าวแรกที่สำคัญมากเลยนะครับ มีคำเปรียบเทียบของไทยอันหนึ่งที่ผมว่ามันทรงพลังมากๆเลยนะคะ คือการกลัดกระดุมเม็ดแรกผิด ปัญหาหลาย ๆ อย่างที่มันคาราคาซัมแก้ไม่จบไม่สิ้นเนี่ย ก็เพราะว่าเรามัวแต่ไปแก้ที่ปลายเหตุ แก้ที่อาการของมัน โดยที่ลืมย้อนกลับไปดูว่ากระดุมเม็ดแรก หรือต้นตอที่แท้จริงของปัญหาน่ะ มันคืออะไรกันแน่ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายแล้ว ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะ นั่นก็คือการสร้างสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสม เพื่อให้ความคิดสร้างสรรค์มันได้เติบโต เหมือนการเตรียมดินดีๆ เพื่อให้ต้นไม้ได้งอกงามนั่นแหละครับ เรามาเริ่มจากปัจจัยภายในหรือที่ตัวเราก่อนเลย คนที่มีความคิดสร้างสรรค์สูงๆ เนี่ย เขามักจะมีนิสัยบางอย่างคล้ายๆ กันครับ คือจะช่างสงสัย ชอบตั้งคำถาม กล้าท้าทายความคิดเดิมๆ ชอบมองอะไรหลาย ๆ มุม แล้วก็สามารถเชื่อมโยงเรื่องที่ไม่น่าจะเกี่ยวกันได้ ที่สำคัญสุดๆ เลยคือ เขาไม่กลัวที่จะลองผิดลองถูก แล้วก็มีความมุ่งมั่น อดทนที่จะทำจนกว่ามันจะสำเร็จครับ ทีนี้มาดูปัจจัยภายนอกกันบ้าง ซึ่งก็คือสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานี้เอง ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ทำงานนะครับ ความคิดสร้างสรรค์จะเบ่งบานได้ดีที่สุดในที่ที่เรามีความรู้สึกปลอดภัยทางใจ คือที่เรากล้าเสนอไอเดียแปลกๆ บ้าๆ บอๆ ได้โดยที่ไม่กลัวโดนหัวเราะเยาะ ที่ที่ความผิดพลาดถูกมองว่าเป็นการเรียนรู้ และที่ที่มีผู้นำที่พร้อมจะสนับสนุนให้เราได้ทดลองทำสิ่งใหม่ๆ ครับ และสุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้ให้ทุกคนได้ลองกลับไปคิดดูนะครับว่า หลังจากที่ได้ฟังทั้งหมดนี้แล้ว มีปัญหาอะไรในชีวิตหรือการทำงาน ที่เราจะลองกลับไปมองมันในมุมใหม่ และลงมือแก้ไขมันด้วยวิธีที่แตกต่างไปจากเดิมได้บ้างครับ